สมัยก่อน ที่วัดถ้ำกองเพล หนองบัวลำพู วัด luangpu ขาวอนาลโยนะมีเรื่องเล่า เรื่องหนึ่ง ทำให้คนหลายๆคนรู้สึกยิ้มออกนั่นก็คือ เป็นเรื่องเล่าของ แม่คนหนึ่งพาหลานน้อยนะยายคนหนึ่งพาหลานน้อยมาจังหันนะ luangpu ก็ ถึงเวลาจังหันก็มาเตรียมตัวนะ ระหว่างที่เขาถวายจังหันอยู่นั้นก็เด็ก3 ขวบคนนั้น ก็นั่งมองแต่ฝาบาท luangpu ในฝาบาท luangpu มีเงาะ เด็กก็นั่งมองตาไม่กระพริบเลย luangpu ก็ถามว่าอยากกินเหรอ ด้วยความเป็นเด็กนะก็ ไม่ปฏิเสธเพราะว่าตัวเองก็อยากกินจริงๆก็พยักหน้าว่าอยากกิน luangpu ก็บอกว่าถ้าอยากกินต้องเอาอะไรมาแลก เด็กก็ถามจะแลกด้วยอะไร luangpu บอกก็ต้องนั่งสมาธิแลก จะให้เงาะทั้งฝาบาทนี้เลยให้หมดเลย เด็กก็ตอบตกลง เสร็จแล้ว เด็กก็ถามว่านั่งยังไง luangpu บอกนั่งขัดสมาธิอย่างนี้อย่างนี้ luangpu ก็จัดท่าให้ แล้วก็ให้ตั้งจิตภาวนาอย่างนี้ เด็กก็ไม่เข้าใจนะเนื่องจากความเป็นเด็กก็ถามว่าภาวนายังไง luangpu ก็เลยออกอุบายนะภาวนาว่าหมักเงาะหมักเงาะหมักเงาะ เด็กก็ภาวนาหมักเงาะหมักเงาะ นะภาวนาไปก็แลบลิ้นเลียปากไปเรื่อยๆเลียปากไปเรื่อยๆเพราะมันอยากกินเงาะมาก ปรากฏแลบไปแลบมามันก็หยุดนะหยุดไปเฉยๆเลย ไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงตีระฆัง เด็กลืมตาขึ้นไม่มีใครเลยในศาลามี luangpu ขาวกับเด็ก2 คน ที่ตีระฆังนั้นเป็นเวลาปัตตาดนะบ่าย 3 โมง หมายความว่าล่วงเลยเวลามากว่า 6-7 ชั่วโมง ที่เด็กนั่งสมาธิอยู่กับ luangpu ขาว นะโดยเด็กไม่รู้เลยว่า ทำอะไรอยู่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ ด้วยความ ไม่มีมารยาอะไรของเด็ก ก็ทำให้เด็กสามารถที่จะ มีจิตเป็นสมาธิได้ง่ายแค่บริกรรมในสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองมีความสุข นะอย่างเช่นหมากเงาะเป็นต้น เรื่องนี้ก็เล่าสู่กันฟังในหมู่ญาติโยมที่ถ้ำกองเพลให้เห็นว่าแม้แต่เด็กก็ยังทำสมาธิได้ นะภาษาอะไรกับยายแก่ๆหรือคนอื่นๆก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าเอาใจใส่ นั่นเด็กก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะว่า เด็กแม้จะไม่มีความรู้เชิงปริยัติเลย หรือไม่เข้าใจโครงสร้างทางพระศาสนาเลย แต่ถ้าเกิดว่าลงมือกระทำมีครูบาอาจารย์แนะนำแล้วก็มีอุบายวิธี ที่ถูกต้องดีงามหรือว่าเอื้อเฟื้อให้เกิดสมาธิในเบื้องต้น แม้แต่เด็กก็สามารถทำได้ แต่ว่าจะปฏิปต่อจะสม่ำเสมอหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใหญ่ไปแนะนำหรือว่าให้เป็นกิจวัตรที่เขาควรทำหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าในอดีตของ luangpu ขาวที่เล่าสู่กันฟัง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นประโยชน์นะกับการที่เราเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าพระศาสนานะให้ประโยชน์กับเราไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้เราได้ทำบุญทำทาน ไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้เรารู้จักรักษาศีล แต่ว่าเปิดโอกาสให้เรารู้จักการฝึกใจตัวเองด้วย การนั่งสมาธิเป็นรูปแบบหนึ่งเท่านั้นในการฝึกไม่ใช่การฝึกทั้งหมด นะยังมีอีกหลายอย่างที่สามารถฝึกใจ เราได้นะไม่ว่าจะเป็นการเจริญสตินะการเจริญเมตตา ในรูปแบบอื่นๆนะทั้ง ในการยืนเดินนั่งนอนในการนั่งสมาธิในรูปแบบเดินจงกรมหรือในชีวิตประจำวัน ถ้าเกิดเราเข้าใจบริบทการปฏิบัติแล้วเราจะไม่พูดเลยว่ายาก ท่านบอกว่ายากที่ไม่ปฏิบัตินั่นแหละนะไม่ใช่ยากอะไรยากที่ไม่ลองลงมือทำทุกอย่างก็ยากมาก่อนง่ายเสมอ ตอนเราถีบจักรยานตอนเด็กๆก็ยากนะแต่พอถีบเป็นก็ง่าย ทำกับข้าว นะหัดทำใหม่ๆก็ยากหุงข้าวเหมือนยากหมด หัดขับรถใหม่ๆก็ยาก นะแต่ตอนเป็นแล้วก็ง่ายหมดดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยากมาก่อนง่าย เหมือนกันนะการฝึกที่จะ รักษาศีลการฝึกที่จะให้ทานให้ถูกต้อง หรือว่าการฝึกที่จะเจริญสติภาวนาให้ถูกต้อง ก็รู้แล้วแต่มีความยากมีอุปสรรคเกิดขึ้นแน่นอน แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นอานิสงส์เห็นประโยชน์ก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆถ้าเราทำสม่ำเสมอก็เหมือนสิ่งอื่นๆที่เราทำในชีวิตประจำวัน อะไรที่ทำซ้ำเอาใจใส่ซ้ำๆสิ่งนั้นก็เป็นอัตโนมัตินะก็ง่ายขึ้น นะคล่องตัวขึ้นมีความชำนาญในสิ่งนั้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนก็แล้วแต่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นประโยชน์นะของพระศาสนาว่า ศาสนานี้มีไว้เป็นคำสอนเพื่อให้เราฝึกกายวาจาใจ นะให้เรียนรู้ทุกข์ตามความเป็นจริงบ้างให้รู้จักชีวิตตัวเองบ้าง ให้รู้จักการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมบ้างก็ฝึกตัวเอง อย่างน้อยที่สุดนะเราอาจจะไม่ได้สมาธินั่งยาวๆแบบเด็กน้อยนั้นแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราได้ฝึกแน่นอนคุณภาพอาจจะมาทีหลัง แต่วันหนึ่งคุณภาพมาแน่นอนถ้าเราฝึกสม่ำเสมอ อย่าทำด้วยการหวังผลแต่ทำ เพราะเห็นอานิสงส์ของการได้ฝึกใจตัวเอง อาตมาเชื่อว่าถ้ามันมีอานิสงส์จริงญาติโยมก็ควรไปทำดูบ้างแล้วก็หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่เล่าให้ฟังจะเป็นแรงดลใจหรือว่าเป็นเรื่องเร้าให้เรากลับไปฝึกปฏิบัติตนเอง ให้มีสมาธิมีสติและมีปัญญาขึ้นมาตามลำดับความสามารถของตนของตนทุกท่านทุกคนเทอญ